ตัวหน้านี้ยังเป็นรถหน้าปีใหม่อยู่นะครับ เกียร์เดิมสนิท อันรับประกันหลังการขายให้นะครับ แล้วก็มีการรับประกันเครื่องเกียร์ 6 เดือน 10,000 กิโล พร้อมกับรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ให้อีก 1 ปี ล้อเนี่ยจะเป็นของเดิมติดรถ แล้วก็ตัวยางจะเปลี่ยนใหม่ทั้ง 4 เส้น แอร์แบ็กมี 3 ใบ กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า แล้วก็ตัวเบาะจะเป็นการเปลี่ยนสไตล์ไปแล้วนะครับ ยางอะไหล่สำรอง เครื่องไม้เครื่องมือแม่แรงทุกอย่างครบหมดนะครับ สวัสดีพี่ๆครับ ผมอ่านเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับในช่วงหน้าฝนตอนนี้นะครับ ก็สำหรับตอนนี้เราก็ปฏิเสธไม่ได้นะฮะพายุมีเข้ามาในบ้านเราค่อนข้างที่จะหลากหลายพื้นที่ ตอนนี้อ่านทำคลิปอยู่ก็ฝนตกพอดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นแคปเกียร์ออโต้ สีขาวปี 19 นะครับ สีขาวเดิมๆเลย อันนี้ก็เป็นตัวหน้าโลโก้แล้วอัน มีการคิดมานานแล้ว แล้วก็มีการตัดสินใจมาหลายครั้ง นะครับ ว่าถ้าเกิดแคปเนี่ยถ้าเกิดเราจะเอาเข้ามาขายเนี่ย ควรที่จะเป็นหน้าแบบนี้ เพราะว่าหน้านี้หน้าหล่อ นะครับ แล้วก็เป็นตัวหน้าใหม่ก่อนที่จะมาเจอกับตัวหน้า Entry เพราะนั้นอันเลยแนะนำว่าตัวหน้านี้ยังเป็นรถหน้าปีใหม่อยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็น 2.4 อันจะให้ดูตัวเครื่องยนต์ 2.4 ในรหัส 2GD ตัวนี้ 150 แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตร กับตัวเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีด เครื่องเดิม เกียร์เดิมสนิท อันรับประกันหลังการขายให้นะครับ แล้วก็มีการรับประกันเครื่องเกียร์ 6 เดือน 10,000 กิโล พร้อมกับรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ให้อีก 1 ปี เพจอยู่ครบ สติกเกอร์มก.อยู่ครบ ฝากระโปรงหน้าเดิม คานหม้อน้ำบนล่างเดิม และตัวที่เปลี่ยนให้ นั่นก็คือจะเป็นแบตเตอรี่ และกรองอากาศ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะซื้อและทดลองขับมันก่อนที่จะซื้อได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ย อันจะให้ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 8,000 บาทตลอดสัญญา ราคานี้ราคาดี ราคานี้ราคาดีนะครับ คราวนี้พามาดูตัวด้านข้างกันบ้าง รถตัวสูงเนี่ยถ้าเกิดในโตต้าเขาก็จะเรียกว่า PRERunner มีโป่งซุ้มล้อหน้าหลังนะครับ แล้วก็สี บางเดิมสวยทั่วทั้งคัน ไม่มีการชน ไม่มีการเนี่ยถ้าเกิดในตัวการตัดต่อโครงสร้าง เป็นรถ standard ออร์แกนิกมาจากโรงงานเลยตัวนี้ สภาพสวยมากครับ แล้วก็ไมล์จะอยู่ประมาณ 80,000 โล ไม่เกิน 100,000 โลนะครับล้อเนี่ยจะเป็นของเดิมติดรถ แล้วก็ตัวยางจะเปลี่ยนใหม่ทั้ง 4 เส้น นั่นคือจะใส่เป็นของยี่ห้อดันลอปให้ การ service เกี่ยวกับตัวของเหลว และก็ตัวช่วงล่าง พวกนี้อาจจะมีการทำให้หมดก่อนที่จะเอารถส่งถึงมือคุณลูกค้านะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองข้าง ส่วนในเรื่องของฟิล์ม ตัวนี้จะติดมาเป็นโทนออกสีเขียวๆนะฮะ มือเปิดซ้ายขวาเป็นโครเมียม บันไดข้างมีมาให้นะครับสำหรับอย่างตัวแบบนี้เขาจะเรียกว่าเป็นตัว E ตัว E ก็คือจะเป็นตัวรองท็อป อันใช้ดูตัวภายใน แคปตัวสูงแบบนี้ก็สามารถเปิดได้ครับ เปิดแคปแบบนี้ได้เลย ภายในเนี่ยหลักๆเลยที่เป็นตัวจุดเอกลักษณ์ นั่นก็คือจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ สิ่งที่ E เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะเป็นพวงมาลัย multifunction จอ MID ตรงกลางเรือนไมล์นะครับ เครื่องเล่นวิทยุทุกอย่างก็ใช้ได้ปกติเหมือนเดิม Airbag มี 3 ใบ กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า แล้วก็ตัวเบาะจะเป็นการเปลี่ยนสไตล์ไปแล้วนะครับ เพราะว่าสำหรับก่อนหน้านี้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีการใส่โทนเป็นสีน้ำตาลแต่ถ้าเกิดอย่างตัวหน้า Rocco หรือว่าตัวหน้า Z Edition แบบนี้ที่เป็นปีใหม่ๆขึ้นมา ก็จะเป็นตัวสีดำล้วนๆแบบนี้หมดอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยรถมีการใส่แคลรี่บอยมาด้วย อันต้องถามกับพี่ๆอย่างหนึ่งว่าแคลรี่บอยตัวเนี้ยจะเอาไว้แบบนี้ไหม หรือจะถอดออก หรือจะไปถอดขายเอง อันนี้แล้วแต่ความสะดวกใจ เพราะว่าอะไรฮะแคลรี่บอยเนี่ยกับตัวรถเนี่ยอันไม่ได้เอาแคลรี่บอยมาบวกในราคารถ ตรงนี้คือสิ่งผลพลอยได้นั่นคือกำไรนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้ แล้วก็ในสภาพอากาศปัจจุบันตอนนี้ อันว่าใส่ไว้แบบนี้ดีที่สุดแล้วนะครับ ฝาท้ายเดิม ไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติ แล้วก็กันชนท้ายมีใส่เซ็นเซอร์ถอยหลังมา 2 จุด แต่สำหรับอย่างตัว E เนี่ยกล้องมองหลังจะยังไม่มีนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัวเครื่องเล่นแบบธรรมดา FM AM เชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ USB AUX ทั่วไปเป็นประมาณนี้นะฮะยางอะไหล่สำรอง เครื่องไม้เครื่องมือแม่แรงทุกอย่างครบหมดนะครับ มันก็เป็นเหมือนการกลับไปในช่วงเวลาปี 18 กับในช่วงเวลาปี 19 เพราะว่าถ้าเกิดอย่างเราดูปัจจุบันเนี่ยรถตัวนี้จะไม่มีการผลิตแล้ว มันจะเป็นตัวรีโวหน้าใหม่หมดแล้ว เห็นไหมฮะ เพราะนั้นถ้าเกิดถามว่าตอนนี้ สำหรับคนที่รายได้อยู่ประมาณไม่เกิน 20,000 บาท อยากได้ตัวสูงแคปเกียร์ออโต้ใช้สักคันหนึ่ง อันว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะ และอีกอย่างก็คือมันเป็นแบรนด์โตต้า ซื้อง่ายขายคล่องอะไรถูกดูแลรักษาก็ง่ายนะครับตัวนี้อันขอขายในราคาเพียงแค่ 499,000 บาท 499,000 บาทสำหรับรถปี 2019 ครับ เป็นแคปตัวสูงเกียร์ออโต้สีขาวพร้อมแคลิบอยแบบนี้ เอาไปในราคา 499,000 บาท คันนี้ให้จอง100เดียวคันนี้ให้ฟรีดาวได้ นะครับคันนี้จะส่งฟรีทั่วประเทศและคันนี้มีรับประกันเครื่องเกียร์ และรับประกันหลังการขายพร้อมซื้อรถยกช่วยเหลือให้อีก1 ปีไม่มีการบวกเพิ่ม สำหรับพี่ๆอยู่ต่างจังหวัดนะครับอันสามารถให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารได้ถึงหน้าบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายอีกเช่นเดียวกันเพราะนั้นแคปตัวนี้ถ้าเกิดใครที่ดูอยู่และสนใจโทรติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์ 089-110-4954 ชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์อยากได้อยากเป็นเจ้าของไม่ยากครับโทรมาได้มีรถเป็นของตัวเองแน่นอนและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ